มีคำถามสัมภาษณ์ ตอบถูกให้200สนใจ ตบมือ2 ที ฮัลโหล
ตระกูลอะไรในนารูโตะที่มีความสามารถควบคุมสัตว์ต่างๆได้
น่าจะวินสโมกไหม
ผิดครับเฉลยอุจิวะเพราะว่าอุจิวะมาดากัสการ์ อันนี้คำถามจริงแล้วนะตัวละครในอนิเมะนารูโตะที่มีให้เล่นใน Free Fire มีอะไรบ้าง
น่าจะนารูโตะพระเอก1 2 2น่าจะซาสึเกะซากุระน่าจะมีด้วยคาคาชินะเห็นมีจิระยะอิทาจิมินาโตะมั้ง7แล้ว
เจ็ดแล้ว
มาดาระโอบิโตะ9เพนไม่รู้อ่ะมีใบไหม
ตัวที่มีงู
โอโรชิมารุ
11แล้ว
ผ่านไหม
ท่าน
ถูกด้วยเหรอ
ถูก100แล้วนะ100 บาทนะอีกคำถามหนึ่งคุณคิดว่าตัวละครที่อยู่ในนารูโตะแล้วมาอยู่ใน Free Fire มันจะเทพเท่าในอนิเมะไหมหรือว่าเทพกว่า
พอๆกัน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าสุดท้ายก็ต้องเสียตังค์เติมเพชรอยู่ดี
เอาไปเติมตังค์ Free Fire เลยไป200
นี่คือการรวมตัวของเหล่านินจาคาถา การ collab ครั้งยิ่งใหญ่ของ Free Fire X Naruto นินจาบางคนฮอตมาก ถ้าจะถ่ายรูปด้วยต้องต่อคิวนานหน่อยเพราะนี่คือบทที่ 2 ของสงครามนินจาแล้ว มีตัวละครในนารูโตะถึง 11 ตัว เพิ่ม map เกาะสวรรค์ที่มีโคโนฮะที่ถูกทำลาย skill เนตรวงแหวนของอิทาจิ ระเบิดดินเนลของเดอิดาระ และเงาพันธนาการ เพิ่มของรางวัลเท่ๆ ชุดโอโรจิมารุ เสื้อยืดแสงอุษาผ้าคาดหัวแสงอุษา และอัปเดต gameplay ใหม่เพื่อให้ผู้เล่นเป็นนินจาที่สมบูรณ์แบบ พร้อมแล้วไปเจอกันในเกม Free Fire เลย
คุณมาก
คุ้น
คุณเลยเหรอ
คุ้นมากครับ
ไปพัดไปช่วยเพื่อนพัด